น่อย
สวัสดีครับผมธีรพงศ์ เอ่อดาบทิตบางรักครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ครับก็ประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนกว่าๆอยู่ที่อยู่ที่ค่ายภูมาครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ ที่ที่ไหนนะที่
ค่ายสามารถ
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอมาซ้อมที่นี่แล้วมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ใช่ครับ ก็มีหลายคนอยู่ครับ
ก็เพื่อพี่ๆน้องชายที่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ใช่ครับ ก็ตอนนี้สิบแปดอยู่ครับ
สิบแปดสูงเท่าไหร่แล้ว
ก็ ประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดนี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณห้าเจ็ดห้าแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะรักประมวล
ครับ
ไม่เคยต่อยเคยต่อยไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ครับผม ก็ศึกษามาอยู่บ้าง
พี่มวยสไตล์
เขาก็ครบเครื่องครับตอนนี้
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลยวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็ชกตามเกมไปเรื่อยกันครับ
อ่าต่อยตามสไตล์ไปนะไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับผม ไปที่น่าจะอยุธยาครับ
อยุธยาอันนั้นช่างต่อยเหมือนกันหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบแปดเนี่ย
ร้อยสิบแปดก็เวทวันนี้เลยเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้วันนั้น
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
แพ้น็อกครับ
น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่เอ้ยร้อยสิบแปดนี่ก็
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็วันมาวันนี้ต่อวันนี้ก็ร้อยสิบแปดเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะมาเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ประมาณปอนด์หนึ่งครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณสามโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้หลัก
ๆก็ ยังยังไม่ถึงร้อยครับ
คนจังหวัด
คนกรุงเทพครับ
เด็กกทมอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากติดตามตอนเย็นด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับตอนเย็นเต็มที่ครับ
วันนี้ อ่ะวันนี้ของเราจะโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ